เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เปิดตัวใหม่ Isuzu D-Max X-Terrain สองพันยี่สิบสอง เพิ่มออปชั่น เปิดตัวในมาเลเซีย สวัสดีครับเพื่อนๆ Isuzu มาเลเซีย เปิดตัว Isuzu D-Max X-Terrain ใหม่ อัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติม Isuzu D-Max X-Terrain รุ่นท็อปปี สองพันยี่สิบสอง จะมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาตัวใหม่ Welcome Light โคมไฟ แอล อี ดี ที่ซ่อนอยู่ใต้ตัวรถ จะส่องสว่างบริเวณเท้าโดยรอบเมื่อปลดล็อกประตู เมื่อใช้ร่วมกับ Follow Me Home จะช่วยให้คุณปลอดภัยยิ่งขึ้น พร้อมแผ่นกันรอยแบบเรืองแสง และที่ชาร์จไร้สาย คิว ไอ บริเวณคอนโซลกลาง ในส่วนของเครื่องยนต์ยังคงใช้รุ่นเดิม เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ถือว่าการเพิ่มออปชันที่ให้มายังไม่มากนัก ในส่วนของระบบความปลอดภัย Isuzu มาเลเซีย จะให้ออปชันที่มากกว่าเวอร์ชันไทย คงต้องรอกันต่อไปครับว่า Isuzu D-Max ในไทยรุ่นใหม่ จะเป็นแค่เพียงการเพิ่มออปชัน หรือการออกแบบรุ่นใหม่ทั้งหมด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร จึงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ <laughs>